ก็สิทุ่นแรงเฮาได้หลายครับ เฮาตีดิน ตีดินแล้วก็จะง่ายกว่าการเฮาใส่บักกะจกพรวนดิน นี่ครับ สิง่ายเลย เวลานั้นหญ้าเฮาก็บ่ได้ถากยาก ได้พรวนดินไปในโตเลยครับ นี่ครับ หลังจากเอาดินกลบร่องนะครับเนาะ กลบข้างเพิ่นไว้ต้นไม้นี่ครับผม เพิ่นว่าพรวนดินกลบร่อง เบิ่งเลย อู้ งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นแถวเป็นแนว เบิ่งแต่ดินเพิ่นนี่ก็บ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยยากก็งามเลยครับนี่ เบิ่ง บู๊ย งามแฮง ได้ประมาณปลายร่องเติบแล้วครับพี่น้อง ได้ประมาณเคิ่งหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้เฮาก็มาตอกหลัก ตอกหลักเหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวครับ ห้าแถวนะพี่น้องเนาะ ตอกหลักเฮา สักหลักม้วนนั้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โซนทางพุ้น ตอกหลักเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เวลานี่ก็ยังตั้งแต่ขึงเชือกสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ รอบแรกเฮาสิขึงข้างล่างก่อน เวลานั้นกะว่าต้นเพิ่นสูงแล้ว เฮาก็จะขึงข้างบนอีกครับผม เพราะว่าต้นเพิ่นก็สิสูงขึ้นประมาณท่วมไม้เฮาเนาะ เพราะว่ารุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 2 เดือนครับ เหลืออีกอยู่ประมาณเดือนกว่าๆ เฮาก็จะได้เก็บดอกมันแล้วครับผม ถ้าช่วงแดดออก แดดแน่ ครึ้มแน่นี่ เพิ่นก็จะออกได้ไวนะครับเนาะ ดอกของเพิ่นจะออกได้ไว เดี๋ยวบ่าวนองก็จั่งจะพาพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นจะออกดอกขึ้นมาแล้ว เวลาก็จะเป็นช่อนะครับเนาะ นี่ครับ เฮาก็มาเบิ่งวิธีกลบร่อง นี่ครับผม กลบร่องพรวนดินนะครับเนาะ อู้ งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลย นี่ครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับ ครึ่งร่องแล้ว นี่ครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็จะพรวนดิน จะต่างกันครับพี่น้อง นี่ทางนี้บ่ทันได้พรวนดิน เบิ่งเลยครับนี่ บ่ทันได้พรวนดินก็สิอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเฮาบ่ได้ฉีดหญ้าเนาะครับเนาะ เฮาบ่ได้ฆ่าหญ้านี่ก็คือต้นไม้ดาวเรืองเพิ่นบ่มักแบบยาฆ่าหญ้าเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้องมาเอาปุ๋ยใส่แล้วก็พรวนดินกลบร่องนี่ครับผม ก็จะบ่มีหญ้าครับพี่น้อง เบิ่งแป้นเอิดเติดเลยครับ งามครับพี่น้องเบิ่ง สวยงามเลย มันต่างกันกับเวลาเฮาบ่ทันได้พรวนดินนะครับเนาะ นี่ครับ พู้นครับ พ่อใหญ่เพิ่นก็จะพรวนดินอยู่ในร่องมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ครับ รอบข้างนี่ก็จะเป็นภูเด้อพี่น้องเด้อ ภูเขาครับ อ้อมมาทางนี้ก็จะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งตอนเพิ่นออกช่อออกดอกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตอนเมื่อวานนี่บ่าวนองมา ตอนนั้นก็คือเฮามาหว่านปุ๋ยนะครับพี่น้องเนาะ บ่ทันได้ออกช่อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะออกช่อขึ้นมาจั่งซี้แหละ เวลานั้นเพิ่นจะออกดอก นี่ครับนี่ เพิ่นก็จะแตกยอดขึ้น แทงยอดขึ้นมาเนาะ ช่อ ว่าง่ายๆครับ นี่คือมาเมื่อวานเพิ่นยังจูมอยู่ประมาณนี้ครับนี่ เป็นจูม จุ่มๆอยู่จั่งซี้ก็ บานถ้าแดดออกดีๆนี่ก็คือเพิ่นจะแทงยอด แทงดอกได้ไวครับนี่ ตัวนี้ก็คือจ่อขึ้นมาแล้ว จ่อแล้วก็จะเป็นดอกนะครับนี่ เบิ่งครับนี่ เพิ่นจะออกยอดจูมก่อนนะครับเนาะ นี่ครับนี่ จะเป็นรุ่นนี้ก่อน เวลาเพิ่นก็จะแทงขึ้นมา ก็จะแทงขึ้นมาเรื่อยๆ นี่บานก็จะออกดอก แป๊บเดียวก็จะออกดอกเต็ม นี่ครับ ก็จะบานสะพรั่งอยู่ในดอกป่าดอกดาวเรืองนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งวิวเพิ่น อู้ สุดยอดครับพี่น้องครับ ส่วนทางนี้บ่าวนองก็พาพี่น้องมาหาเลาะชมสวนนำแน่ เพราะว่าเฮาได้มาเล่นแล้ว เฮาก็ต้องเก็บเอาภาพบรรยากาศไปฝากพี่น้องนำแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดต่างกันกับของเฮาเนาะ ตรงนี้คือเพิ่นจะเฮ็ดเบิดปีเบิดแล้งครับ เว้าง่ายๆซะ ตรงนี้เป็นไฮ่แหละพี่น้อง เป็นไฮ่ออกจากดาวเรือง แล้วก็จะต่อด้วยข้าวโพด จากข้าวโพดแล้วก็จะเป็นป่ามัน นี่ครับ เบิ่งข้างล่างนี่ก็ยังเห็นเป็นมันอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ เพราะว่ายังเป็นหัวมันอยู่ น่าจะเป็นเพิ่นจะปลูกมันก่อน ปลูกมันแล้วเพิ่นก็จะกลับมาปลูกดอกดาวเรือง แล้วก็จะเป็นข้าวโพด นี่ครับผม เฮาก็จะพรวนดินไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ให้เพิ่นได้กลบ กลบก็คือกลบดอกไม้เฮา นี่ครับเบิ่ง ก็จะเฮ็ดให้เป็นร่องกลางไว้ กลบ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 ไปเรื่อยๆครับ เบียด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 ไปครับ ได้มาแล้วก็ต้องมาทดลองดูเลยครับ สุดยอดนะพี่น้อง พรวนดินต้นไม้ กลบร่อง เฮาก็จะพรวนไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ พรวนดินไปเลย คล้ายกับรถตีดินพรวนดินเฮานี่ครับ ก็สิทุ่นแรงเฮาได้หลายครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ตีดินไปเรื่อยๆเลย ส่ำกันกับรถต๊อกล่ะพี่น้อง เพียงแต่เฮากวาดดินไปข้างหน้านะครับ แล้วเฮาตีดิน ตีดินแล้วก็จะง่ายกว่าการเฮาใส่บักกระจกพรวนดิน นี่ครับ สิง่ายเลย เวลานั้นหญ้าเฮาก็บ่ได้ถากยาก ได้พรวนดินไปในโตเลยครับ เบิ่ง